สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาวยอดมวยไทยทุกท่านนะครับพวกผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเราจะเดินเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับวันนี้วันพฤหัส นะครับพิเศษกว่าวันไหนๆเพราะว่าเป็นศึกเพชรยินดีนัดใหญ่นะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดทางแอปพลายทีวีของเขานะครับก็เสียค่าดู89 บาทนะครับส่วนใครที่จะไปดูที่เวทีก็ตั๋ว500 กับ 1,000นะครับซึ่งวันนี้นัดใหญ่ผมไล่เลียงให้ทุกคู่เลยแล้วกันว่าชอบใครบ้างในแต่ละคู่นะครับเริ่มต้นคู่แรกของรายการนะครับแหลมโพสิคุณวสันต์นะครับเจอกับสิงห์ดำนะครับไอ้เจ้าสิงห์ดำยุสุราชตัวเดียวกันนะครับ110 ปอนด์เท่ากันแหลมโพเนี่ยชั่งได้ตามพิกัดนะครับส่วนสิงห์ดำเนี่ยมา 111.2 ลด 1.2 คู่นี้ต่างศึกต่างสายนะครับเพชรยินดีปะทะเกียรติเพชรนะครับเลทเปิดแหลมโพต่อ 5-4 นะครับลึกๆแล้วผมก็ยังมองว่าแหลมโพมันดุดันกว่าแต่ผมชอบจังหวะฝีมือความจัดจ้านของสิงห์ดำนะครับยังไงก็จัดไปที่สิงห์ดำก่อนแล้วกันล่าสุดเนี่ยชนะมาทั้งคู่นะครับแหลมโพชนะมังกรเพชรส่วนนั้นสิงห์ดำชนะเพชรหนึ่งมานะครับคู่ที่2ของรายการนะครับเป็นคู่ของทางด้านในเจ้า แก่นวนพอหลักบุญนะครับเจอกับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินต่างศึกต่างสายเหมือนกัน111 ปอนด์เท่ากันแก่นวนเนี่ยมา 111.6 ลด .6 ส่วนเพชรบ้านไร่เนี่ย 111.3 ลด .3 คู่นี้เลทเปิดนะครับอยู่ที่เพชรบ้านไร่นะครับตั้งต่อบ้าง19นะครับจากเกียรติเพชรตั้งต่อบ้างนะครับส่วนตัวผมยังชอบทางด้านเจ้าเพชรบ้านไร่มากกว่านะผมมองว่าแก่นวนเนี่ยเก๋าพอกันคู่นี้เก๋าว่าเก๋าพอกันแก่นวนมันจะดีเรื่องของวงนอกจังหวะฝีมือส่วนตะคุบวงในก็ต้องเพชรบ้านไร่และน้ำหนักนี้เพชรบ้านไร่ยังทำได้สบายๆจัดไปที่เพชรบ้านไร่ละกัน ข้ามไปที่คู่ที่3ของรายการครับเป็นคู่ที่ต้องบอกว่า เป็นการป้องกันแชมป์นะครับรีแมตช์อีกทีหนึ่งด่วน99เสือต้องมาจีนครับเจอกับฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิม105 ปอนด์เท่ากันด่วน99เนี่ยมา 106.9 ลด 1.9 ส่วนฉลามชนเนี่ยใหญ่กว่าลอยกว่ามาลดแค่ 0.5 เท่านั้นนะครับเลทเปิดอยู่ที่ฉลามชนตั้งต่อก่อน19คราวที่แล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นมากๆนะครับชนะขาดเลยผมชอบทางด้านไอ้เจ้าฉลามชนมากกว่าไฟนี้นะครับแม้ว่าไอ้เจ้าด่วนเนี่ยจะอันตรายก็ตามนะครับคู่ที่4ครับเพชรศิลาวออุรชานะครับเจอกับเดชเพชรมวยเด็ด789นะครับคู่นี้ต่อกันปอนด์1 119 กับ120นะครับโดยที่คู่นี้เลทเปิดอยู่ที่เพชรศิลานะครับตั้งต่อก่อน 5-4 จังหวะฝีมือจัดจ้านกว่านะครับผมว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยนะครับถ้าได้ชกในพิกัดเก่งนอนอิ่มนอนซ้อมดีกินอิ่มนอนหลับดูแล้วคนหาคู่ต่อสู้ก็ยากเหมือนกันจัดไปที่เพชรศิลาแล้วกันนี่คือนักชกคนหนึ่งที่หาคู่ยากมากๆนะครับแล้วก็ข้ามไปที่คู่ที่5ครับปังตอพอหลักบุญนะครับเจอกับทางด้านเจ้าเพชรเดชมวยเด็ด789นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเคยเจอกันมาแล้วครั้งก่อนเป็นเพชรเดชชนะมาคราวนี้ต่อแค่ปอนด์เดียว115กับ116นะครับปังตอเนี่ยนะครับกลับมาต่อยในพิกัดเนี้ยผมถือว่าเป็นพิกัดเก่งเขาเลยนะครับปังตอต่อ 3-2 สู้ยากครับต่อปอนด์หนึ่งก็จริงแต่คราวนี้นะครับผมมองว่านะครับก็สู้ยากไม่ได้ปล่อยใหญ่เกินไป แล้วก็คู่ที่6ครับคิวทองนุ้ยจิตเมืองเจอกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับไม่ต้องคิดมากไปที่เพชรน้ำหนึ่งเลยนะครับแล้วก็คู่ที่7ครับชัยกรพอหลักบุญนะครับเจอกับไอ้มังกรเหล็กเปิ้ลนครคู่นี้เนี่ยนะครับเรทเปิดนะครับเช็คมาล่าสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ทางด้านในเจ้าชัยกรต่อ 5-4 แต่ผมชอบความสดความห้าวของไอ้เจ้ามังกรเหล็กมากกว่านะครับจัดไปที่มังกรเหล็กนะครับแล้วก็คู่เอกครับชูเจริญดับน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับเจอกับขุนหาญเล็กเกียรติเจริญชัยนะครับเสมอกันมาไฟล่าสุดนะครับคราวนี้เนี่ยมาเจอกันชูเจริญตั้งต่อก่อน 19 นะครับผมว่าคราวนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางด้านเจ้าขุนหาญเล็กที่ มีโอกาสพลิกชนะได้แต่ก็ลำบากหน่อยแต่ก็ยากหน่อยนะครับแต่ไงก็ต้องเชียร์มวยในสายในศึกไว้ก่อนนะครับนี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีนที่เอามาฝากกันนัดใหญ่จัดให้ทุกคู่เลยนะครับก็ฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ